อีกหนึ่งปัญหาสำหรับเพื่อนนัก DIY ที่ชอบเล่นแอมป์จิ๋วระบบ 2.1 Channel อยู่ แต่ไม่ค่อยพอใจในกำลังขับ sub ที่มากับบอร์ด อย่างบอร์ด ZK HT21 กำลังขับ sub ก็อยู่ที่ 220 วัตต์ และ ZK TB21 กำลังขับ sub ก็อยู่ที่ 100 วัตต์ ดูเหมือนค่าย Bushido เขาจะเข้าใจความต้องการในส่วนนี้นะฮะ ก็เลยออกแอมป์รุ่นใหม่ล่าสุดมานะฮะ นั่นก็คือ ZK-SUB600 เป็นแอมป์จิ๋วระบบ 2.0 นะฮะ แต่มี pre-tone สามารถที่จะปรับระบบ 2.1 ได้ ซึ่งคุณสมบัติของบอร์ดนี้จะเป็นแอมป์จิ๋ว 2.0 สเตอริโอกำลังขับต่อข้างอยู่ที่ 300 วัตต์และจุดเด่นของ sub 600 บอร์ดนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำเอา power ขับ sub ที่มีกำลังขับโหดๆเบสหนักๆนะฮะ อย่างเช่น ZK 3002 600 วัตต์ หรือว่าจะเป็น ZK 6002 กำลังขับอยู่ที่ 1,200 วัตต์ มาต่อเข้ากับ sub 600 ได้เลยนะฮะ เพราะว่าเขาจะมี pre-tone นะครับ ปรับ frequency sub และก็ปรับ volume sub ได้เลยนะครับ จากบอร์ดนี้นะฮะ และยังมีฟังก์ชันที่ทำมาเผื่อนะฮะ ในกรณีที่เรานำไปต่อกับแอมป์ขับ sub อย่างเช่น ZK 30022G นะฮะ จะมีจุดต่อสัญญาณ CTR กันตุ๊บไว้ส่งไปหาบอร์ดขับ sub โดยตรงนะฮะ เป็นการแก้ปัญหาเปิดแล้วแอมป์ขับ sub ดังตุ๊บนะครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่บอร์ดนี้ทำได้ก็คือสามารถที่จะนำเอา pre ไมค์ ZKM นะฮะต่อเข้าไปในตัวบอร์ดได้นะครับ แต่มีเทคนิคการต่อนี้หน่อยนะฮะ เราจะต้องนำเอา R0 โอห์ม3ตัวนะฮะ นั่นก็คือ R76 R75 และก็ R74 นะครับ ยกออกเพื่อที่จะให้สัญญาณเสียงวิ่งผ่าน pre ไมค์แทน R3 ตัวนี้สำหรับไฟเลี้ยงก็ถือว่าเหมาะสมกับการพ่วง power ขับ sub เลยนะฮะ เพราะว่าเขาจะใช้ไฟเลี้ยงเดียวกันกับแอมป์รุ่นใหญ่ๆเลยนะฮะ ใช้ไฟเลี้ยงตั้งแต่ 18 ถึง 50 โวลต์ แบบนี้เราสามารถที่จะไฟเลี้ยงแหล่งจ่ายเดียวกันได้เลยนะฮะ ถ้าจะต่อ 50 โวลต์ก็ได้ทั้งแอมป์หลักแล้วก็แอมป์ขับ sub เราก็จะได้กำลังขับมาเต็มๆวัตต์เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเสียง เพราะว่า IC TPA 3255 เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของความทนของตัว IC และก็คุณภาพเสียงที่ชัดใสฟังสนุก ยิ่งเรามาขับกลางแหลมนี่ก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์เลยนะครับ และขนาดของ volume ปุ่มปรับบอร์ดนี้นะฮะจะเท่ากันกับแอมป์จิ๋ว ZK TB21 เลยนะครับ ใครที่มีเพจ TB21 อยู่ก็ใช้บอร์ดนี้แทนได้เลยครับสำหรับเพื่อนนัก DIY ที่กำลังมองหาแอมป์จิ๋ว 2.0 ที่รองรับการต่อ sub แยกได้ และก็ต่อ pre ไมค์ได้นะฮะ แนะนำบอร์ดนี้เลยนะครับ ครบเครื่องนะครับ จบในบอร์ดเดียวโดยไม่ต้องโมนะฮะ สนใจกดจิ้มที่ตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือ คำอธิบายใต้คลิปและก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ